สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับนี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา รายการเพื่อการพยากรณ์อากาศและสิ่งแวดล้อมของคุณกับผมแซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าโลกกำลังพาเราเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเราจะมีช่วงเวลาตอนกลางวันยาวนานที่สุดแห่งปีเป็นความมหัศจรรย์ของโลกล้วนๆจากการหมุนและการโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนของทุกปีโลกจะเอียงแกนทางซีกโลกเหนือเข้าหาดวงอาทิตย์มากที่สุดความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่มาเต็มๆจะทำให้ประเทศในเขตอบอุ่นเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการและคนทางซีกโลกเหนือจะมีเวลาตอนกลางวันยาวนานที่สุดแห่งปีเราเรียกปรากฏการณ์ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ว่าวันคริสต์มายันหรือ Summer Solstice โดยจะเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ตรงข้ามในซีกโลกใต้ด้วยคือประเทศในเขตอบอุ่นจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการและคนบนโลกทางซีกโลกใต้จะมีเวลาตอนกลางคืนนั้นยาวนานที่สุดแห่งปีสำหรับไทยแม้จะอยู่ทางซีกโลกเหนือแต่เราอยู่ในโซนเขตร้อนของโลกจึงไม่เปลี่ยนแปลงฤดูกาลคือเรายังคงอยู่ในฤดูฝนที่กำลังเดินเข้าสู่ช่วงเวลาฝนทิ้งช่วงก่อนจะกลับมามีฝนตกตามปกติในกลางเดือนกรกฎาคมแต่สิ่งที่เราจะได้รับจากโลกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนก็คือจะมีเวลาในตอนกลางวันยาวนานที่สุดแห่งปีกับเขาเหมือนกันคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข้อมูลอากาศสิ่งแวดล้อมและความบันเทิงต่างๆได้อีกจาก YouTube และ Facebook ที่เห็นอยู่นี้และนี่คือสถานีรักโลกสามร้อยสิงสาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว